สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ ซึ่งเป็นช่วงคำพยากรณ์ในช่วงที่ดาวพุธถอยหลังนะคะ จากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ราศีพฤษภในช่วงวันที่ 21 มิถุนาถึงวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมีนนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ลัคนาราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 15 มกรานะคะ เป็นช่วงที่พี่ธนูก็ต้องระมัดระวังนะคะ การมีปากเสียงกับคนรัก คู่ค้าคู่สัญญาสักหน่อยนะคะ การงานก็จะมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ไขเยอะนะคะ ดังนั้น พี่ธนูก็ควรที่จะใจเย็นๆระมัดระวังและรอบคอบให้มากค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่ลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราถึงวันที่ 15 กุมภาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ พี่มังกรก็จะคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังความหงุดหงิดหรือความใจร้อนของตัวเองนะคะ เพราะจะทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนได้นะคะ ดังนั้นควรใจเย็นๆในการทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ควรนิ่งให้ได้ก็จะทำให้พี่มังกรไม่พบกับปัญหาเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่ลัคนาราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมค่ะ เป็นช่วงที่พี่กุมนะคะ มีโอกาสได้บุตรหรือบริวารเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้พี่กุมขยันขยันค่ะ ก็รอบคอบในการใช้จ่ายเงินหน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มีนาถึงวันที่ 15 เมษายนค่ะ เป็นช่วงที่พี่มีนมีโอกาสเจอคนถูกใจจากการเดินทางหรือเพื่อนแนะนำให้นะคะ ช่วงนี้ ถ้าพี่มีนต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดหรืออะไรก็ขอให้พี่มีน ดูให้ดีๆก่อนเซ็นหรือก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ต้อง รอบคอบหรือใจเย็นๆ ถ้ามีการที่ต้องพูดคุยหรือติดต่อกับญาติพี่น้องก็ต้องใจเย็นนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกับญาติพี่น้องด้วยนะคะ ในช่วงนี้ คำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง 0644291574 หรือ ID Line naza2642 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำดวงเดือนต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ